สวัสดีครับวันนี้มามาติดกรองแอร์กับสปริง ช่วยดันประตูสไลด์นะครับ Hyundai H วัน นะครับ คันนี้เป็น ประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับมีปัญหา เเวลามันเปิดแล้วช่วงแรกมันก็มันก็ไม่ค่อยเด้งนะครับอันนี้เรามาให้ถึงบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผลการติดตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีครับอันนี้มา มาติดให้นะเป็น Hyundai อันนี้เป็นประตูประตูไฟฟ้านะครับ เอ่อ นะฮะดูนะครับอันนี้ เดี๋ยวดูดูมันเปิดนะครับ มันมันจะเด้งนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวเอ่อ นะ นะครับสปริงช่วยดันนะครับเอ่อช่วยยังไงให้ เอ่อเรื่องของประตูไฟฟ้านะครับนะ มันใช้มันมันมันช่วยได้จริงนะครับอันนี้ลองดูวิธีการติดตั้งเลยนะครับ เราลอกกาวนะครับตรงนี้จะมี จะมีกาวอยู่นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับเราหันด้านตัวที่มีรอยหยักตรงนี้นะครับเข้าหารางเข้าหารางนะครับแล้วก็ตั้งให้เป็นรูปข้าวหลามนี้นะครับโอเคครับ แปะตำแหน่งโดยประมาณตรงประมาณตรงนี้นะครับ นะครับ อ่ะโอเคแค่นี้นะครับลูดลูดนิดนึงนะให้มันติดแน่นนะครับ นะฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ผลมันจะต่างกันยังไงนะครับ นะอันนี้ดูดปกตินะครับดูดประตูปิดได้ปกตินะครับเดี๋ยวเราดูนะครับ นะเด้งนะฮะ โอเคครับนี่สำหรับประตูไฟฟ้าช่วยได้นะครับเรื่องของ เอ่อมอเตอร์ในการดึงครั้งแรกในการเปิดนะครับเอ่อมอเตอร์จะได้ไม่ล้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ดูนะครับ นะเด้งนะครับเด้งกว่าที่ตอนตอนตอนยังไม่ได้ปิดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ